สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่น้องมากินต้มปลาดุกนาพี่น้องเมืองโตพอดีคำเลยเด้นี่
ต้มปลาดุกนาน้ำปลาร้าพี่น้อง
แม่นแล้วก็สีห้อยบักพริกใส่นะพี่น้องแกงผักชีครับมื้อนี้แล้วก็มีมักแตงแน่
พ่อดำใส่ชูรสมาหรอบ่
มักแตงนำ <laughs> ใส่แล้ว
ห้วยเลยได้นี่พวมลงท่านละมา
ห้อยถั่วเลยพี่น้องเอ้ย
พวมลง เอาขางพ่อดำหลายๆเด้อเอา
เดี๋ยวเจ้ย
ข้างพ่อดำหลายๆโลดอ่ะ
เบิดกระปุกเลย <laughs> แซ่บๆครับมื้อนี้ต้มปลาดุกนาอันนี้ปลารสครับติดมาตัวหนึ่ง
พ่อดำคือได้ปลารสเอาบักพริกให้พ่อดำเลย
โอ้ย พริก
พ่อดำบอกว่าอยากกินเผ็ดๆเถอะเนาะ
ยอดมา
จวดเพิ่นว่า
เอาเลยพี่น้องเอ้ย
คือแต่แซ่บแห้งแผ่นนี้นะ
ว่าสิ
ลุยเลยบ่
ลุยเลยแหละนี่ ตัวใหญ่ครับเบิ่งปลาดุกนาได้อครับ
พ่อดำสิกินได้หรอนี่ โอ้ เป็นได <laughs> พ่อดำเฮ็ดได้กินได้นี่นี่ ต้มน้ำปลาร้านัวๆเลยนะพี่น้อง
แบบแซ่บครับ
เนื้อปลาดุกนาเนาะ
ว่าสิขาบคลิปแล้ว เปื่อย น้ำต้มก็เป็นแก้วแล้วครับบัดนี้
ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แม่นกได้กินปลารสหรือเปล่า ปลารส หันไปนกซะครับมีตัวเดียว
ใหญ่แห้งอ่ะ พอจำก็เดี๋ยวสดน้ำค่ะครับ
<laughs> อยากสด
หมกพริกปุกหนึ่งใส่เบิดเลยพอดำมาอยากได้เผ็ดๆนัวๆ
<laughs> คนก็คือสิแซ่บเนาะแม่นกเนาะ มื้อนี้มันอยากเหนียวแน่ครับ มันหูดประตูบ่ได้พี่น้อง
มันตัวใหญ่
แม่น
พอมันเหนียวดอกพี่น้อง มันตัวใหญ่ มือน่ะมันตัวน้อย
ปลาดุกซุปน้องซ่าครับแนวนึง
พอดำไปสูบน้องซ้ายน้องค่ะบอก
รอบก่อนไปอยู่
เอาตัวใหม่มา
หัวมันเป็นนก หมอแบบ
พอดำบ่อาบน้ำพี่น้อง
คืออยู่ แพ็คของเด็กมันหนาวครับ <laughs>
ไม่ต้องอาบอ่ะ
แม่น แพ็คของส่งพี่น้องเฮา กินข้าวซ้ายครับมื้อนี้
เสียงแมคโครพ่อดำบ่
มันถมดินทั้งข้าง ข้างลานวัด มันดองบ่แม่น
ปลาดุกดิน พี่น้อง กวาดเอาเนื้อไปเลย นี่
เบิ่งเนื้อปลาดุก
นี่
สีกเสียงดังโคกๆเลยพี่น้องเบิ่ง อ่อมก็คือสิแซ่บเนาะ ปลาดุกนามันครับ
อ่อมใส่ผักชีพี่น้อง พ่อดำเอามาต้มหมดแหละพี่น้อง บ่ได้อ่อมดอก
ลองมึงตัวยังไงนะ ผุขนาดเนาะ เนื้อแน่น
เบิดสองตัวแล้วพี่น้อง
มันนกกระเบิดสองตัวละ
เลียโปะเลยพี่น้อง พ่อดำเนี่ยตัวใหญ่บ่ ตัวส่ำนี่พอดีกินพี่น้อง แซ่บ
ครับ
นี่
เนื้อมันแน่นเนาะแม่นกเนาะ ลูกนาของแท้ เนื้อมันแน่นครับ มึงพริกแม่นกใส่
พ่อดำว่าอยากได้เลยนะ
มันก็บ่เผ็ดปานใดได้ล่ะ พอดีแซ่บ หากับข้าวกับน้ำมากินนำกันครับมื้อนี้ พ่อดำต้มปลาดุก พี่น้องก็สิกินก้อยไข่มดแดงแล้ววะทางบ้าน เป็นไง น้ำก็นัวๆ ใช่ปะ
นี่
ครับ เครื่องมันครบ หอมครับ มันหอม มันข้าวคั่ว นี่ หอมบักพริกคั่ว <laughs> พ่อดำใส่ข้าวคั่วตัวใดเนาะพี่น้องเจ้า อันนี้ปลาดุกนาของแท้นะแม่นกเนาะ เนื้อแน่น
มีปลาดุกนาปลอมนำบ่พ่อดำ
มีของปลอมแล้วของแท้นะ
ขนาดของพ่อดำยังเพจจริงเนาะ แมงวัน แซ่บค่ะ
เพจจริงส่งจริงครับ แต่ส่งช้าแหน่จักหน่อย แต่รอบนี้บ่ช้าครับ เพราะว่าของเขาได้ครบเลยเนาะ
นี่แต่พ่อดำแล้วว่าช้านะพี่น้อง พ่อดำบ่ได้ส่ง
<laughs> ส่งเร็วครับ โอนไว จ่ายไว
กินยามใดก็แซ่บคือเก่าปลาดุกนา
เนี่ยมันแซ่บแม่นเนาะไอ้พวก
ของพ่อดำคือปลาแดงค่ะ คือตัวแดงๆ ค่ะ อื้อหือ อื้อหือ พุ้นน่ะ เนื้อมันน่ะ เนื้อเพิ่นสิแน่นๆ เด้อค่ะพี่น้อง
แม่น เนื้อแน่นกว่าปลาดุกเลี้ยงธรรมชาติครับ
เนื้อแน่นกว่าปลาดุกเลี้ยงธรรมชาติแน่เลยนะ <laughs> พ่อดำมักเว้าโตดเด้อพี่น้องเด้อ
สับหลังสับหน้าบ่ บ่แม่นสับหน้าสับหลัง
เว้าโตด หรือว่าพูดโตดเด้อพี่น้อง เลยซื้อเลขบ่ถืก เพราะว่าเพิ่นโตด <laughs> ค่ะ เนื้อหวานๆ เลย
เอาบ่วงขูดหมางตัวใหญ่ก่อน เบิ่งพี่น้อง ทั้งแน่น
เนื้อแน่นพี่น้อง
แม่น แบบนี้จำค้างเลยนะ เห็นไหมเอ้ย นี่
จำเลยพ่อดำนะ นี่
ติบข้าวกับปิดไว้นำครับ มันล่ม คำสุดท้ายแซ่บๆ ฝากตอนพี่น้องเฮาครับ
กินไปเลยพ่อดำนะ
เน้นๆ ครับ คำใหญ่ๆ โอ้
นี่ มันนึกว่าบักพริกปลอมนะพ่อดำ มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ดเลยบ่
แม่
แต่รู้สึกว่ามันแซ่บๆ อยู่นะ
พริกปลอม พริกปลอม
แกงผักชีหอมๆ เลยครับ
มองอยู่นะ มองอยู่
จัดเลยแม่นก
อิ่มบ่พ่อดำ
อิ่มแล้ว
อิ่มคือกัน
แซ่บๆ แบบนี้ครับ ปลาดุกไฮ่ดุกนาเฮา ปลาหนองซาพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เพิ่นกะดูดหนองเนาะ อยากเบิดนำนี่แหละครับ หนองซาก็ได้ เอาเข้าบ่ ช่วงนี้ระเบ้อบ่ค่อยได้มานำครับ เมือบ้าน เพิ่นว่าเมือบ้านนำพ่อนำแม่เพิ่นครับ เมือสกลนคร เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ต้มปลาดุกนาเปื่อยๆ ใส่น้ำปลาแดกเนาะ ต้มน้ำปลาแดกครับ โฮยบักพริก แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ